ทำเนียบแชมป์มวยปูนเสือตัวที่1-20 ระหว่างปี 2544 ถึง 2564 ตัวที่ 1 เด่นอิสลามวันมณีน้อย ปี 2544 จังหวัดสงขลาได้เสียชีวิตแล้วตัวที่ 2 กานต์ชัย ก.บางกรวย ปี 2545 จังหวัดนครศรีธรรมราชตัวที่ 3นำศึกเพชรสุภาพันธ์ ปี 2546 จังหวัดชัยภูมิตัวที่ 4 ปวริศ เสถียรยืนยง ปี 2547 จังหวัดอุบลราชธานีตัวที่ 5 ธงชัยเกียรติประภัสร์ ปี 2548 จังหวัดสุรินทร์ตัวที่ 6 เศรษฐีเอราวัณ ปี 2549 ตัวหวัดยะลาตัวที่ 7 น้องอั๋นศิษย์หมอลำบัด ปี 2550 จังหวัดสุรินทร์ตัวที่ 8 ทองสุขสิงห์ป่าตอง ปี 2551 จังหวัดนครศรีธรรมราชตัวที่ 9 หกเพชร เพชรเกษม ปี 2552 จังหวัดร้อยเอ็ดตัวที่ 10 ขวัญเมืองเพชรเมืองตราด ปี 2553 จังหวัดสงขลาตัวที่ 11 ก้องเกียรติทอพราน 49 ปี 2554 จังหวัดเชียงใหม่ตัวที่ 12 เสมาเพชร ส.ชวลิต ปี 2555 จังหวัดเชียงรายตัวที่ 13 รุ่งเพชร เพชรเจริญ ปี 2556 จังหวัดเพชรบูรณ์ตัวที่ 14 สกุลชัยเล็กแป๋งกองปราบ ปี 2557 จังหวัดบุรีรัมย์ตัวที่ 15 วันมีโชคภูหงทอง ปี 2558 จังหวัดบุรีรัมย์ตัวที่ 16 สายฝน รัตนพานุ ปี 2559 จังหวัดยะลาตัวที่ 17 โล่เงินดาบรันสารคาม ปี 2560 มหาสารคาม ตัวที่ 18 เอกลักษณ์ ส.สมานกาเมน ปี 2561 จังหวัดศรีสะเกษตัวที่ 19 มหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยแชมป์ปมเวยรอบปูนเสือครั้งที่ 19 จังหวัดบุรีรัมย์ตัวที่ 20 ฉลามเสือนายกเอท่าศาลาแชมป์ปมเวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 จังหวัดนครศรีธรรมราช